นี่ เริ่มเอาทรายมาลง ไล่มาให้จบเลยตรงนี้เลย ดีมาก นี่แหละ
ว่าจะว่าจะว่าจะกินลาบลุงแอดพารับปิดแต่วันนี้โอ้ยมันก็ไม่ได้กินแล้ว
เอาแล้วปิดวะวันอาทิตย์บ่ปิดหรอวะ
น้ำมันก็ซื้อใส่จะเริ่มให้เขาใส่ของที่ได้เครื่องให้นะครับ
อันนี้ก็เอาออกก็ปูไปยาวไปนู่นเลยนะสุดนู่นเลย
ครับปูยาวถึงไอ้ปูนั่น
สุดนู่นเลย
เพราะว่ามันต้องไหลไปอยู่ละ
ไหลไปอยู่แล้วใช่เอาให้สุด เอาให้สุดซอยไอ้ตรงนั้นก็แค่แค่แนวนู้นเนาะ
แค่แนวนั้นครับเพราะว่าไอ้เราตัดแผ่นเราตัวนั้น
ครับครับ ครับ อืม
มันแล้วตัวนี้ไปมือนี่ฮะ
เออกันนั่นละ
พ้นเป็นผู้อื่น
เมื่ออื่นก็ต้องมาเช้าดิผมจะได้เตรียมตัวไปกรุงเทพดิ
ไอ้
เพราะว่าผมมีประชุมงานเรื่องเรื่อง
ไม่ มันบ่ไม่ตีไม่
นะครับ
ดึงเอานะ
เดี๋ยวจะค่อยนั่งกัน
เดี๋ยวมาอยู่
บอบอมากกับที่หาน้ำมัน
ผมเห็นไอ้ตัวบทเอามานี่
เอามาตัวนี้มันไม่ได้มีปัญหาได้คำนี้นะ
อืม
มันมีตัวรีดอยู่แล้วนะครับ
อืม อันนี้ก็เอาแนวไปถึงสุดนี่เนาะ แล้วก็ไล่ไปเนี่ย ยาวแนวไปเลยแนว ให้ตีว่าตีโคนต้นไม้อะแต่ไม่ต้องถึงโคนต้นไม้ห่างสักแปดสิบเซน
อืมนี่นะประมาณดินที่ระวางนี่แหละ
อืมประมาณนี้แหละ เพราะเดี๋ยวจะเอา เอาขอนเนี่ยมาวางตรงนี้ไว้เผื่อเขานั่งสนทนากันไงตีกอล์ฟก็สนทนากัน
แม่ประยุงเป็นล่มแล้วนะ
ใช่เห็นไหม
ถ้าไม่ย้ายไปย้ายมานะครับ อันนี้
กับพยุงเขาเนี่ยใหญ่อยู่วะ
โอ้ยตัวตัวตัวนี้ไม่ได้ย้ายตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ย้ายตัวนี้ผมผมปลูกกับมือ
พอแล้ว ตัวไหนที่ย้ายออกนะจำได้อยู่
นู่นนู่นแถวนู่นแถวนู่น
อืม
แถวนู่น
ย้ายกลับไปกลับมาไม่โตให้โตสักที
ต้นนี้ก็ไม่ได้ย้ายต้นนี้ต้นต้นต้นแท้ๆแต่พวกนี้ย้ายพวกนี้ย้าย
อ่า ครับ
แต่ต้นนี้ก็ต้นแท้ๆปลูกต้นแรกจำได้ แต่แปลกใจไอ้ต้นนั้นน่ะ ต้นนั้นน่ะก็ปลูก
ไม่ไม่โต
ปลูกแรกๆแล้วทำไมมันไม่ไม่ไม่โตไอ้ต้นนี้ก็ปลูกต้นแรก
มันก็เหมือนกับคนนี่แหละครับ
นี่ต้นนี้ปลูกต้นแรกต้นที่หนึ่งแล้วก็มาปลูกต้นนี้ต้นที่สอง
แคะ ธาตุอาหารมันเพียงพอมันเพียงพอ
แล้วก็ไปปลูกต้นนู้นต้นที่สาม ตะคึกนี่ ตะคึกเนี่ยมาปลูกตรงนี้ก็ปลูกตรงนี้ก็ปลูกไม่ได้ย้ายแต่ไอ้พวกนี้ย้ายไปย้ายมา ย้ายเพราะว่าวิสาหกิจเรานี่แหละวิสาหกิจชุมชนนี่แหละ อืม
ตอนนั้นทำแปลงปลูกผักใช่ไหมครับ
อ่า
ปลูกผักอันนั้นตามใจอาจารย์
แล้วอาจารย์ไม่ได้มาเลยครับ
โอ้โหงานอาจารย์เยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวอาจารย์เขาก็จะได้ลิขสิทธิ์อะไร นู่นอีกนี่ อันนี้หนุ่มพลัง ช้างเนี่ยคนเนี้ย
เอาระบบกระท่อมมา
<laughs>
ตองไป
ลองมาดูมันเสียนั่นปะ
ชื่ออะไรนะ
ปั๊บปั๊บ
ปั๊บเหรอ
ปุ๊บปั๊บ
ปุ๊บปั๊บเหรอ ใช่ป่ะคนนั้นป่ะ
เออพี่ชายมันไอ้ขี้เมี่ยง
อ๋อคล้ายๆกัน
คนขาวๆไอ้คนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
เอออันนั้นชื่ออะไรนะ
ขี้เมี่ยง
ชื่อเมี่ยง
ไม่
ไอ้แนท
เออเจ้าแนท
โอ้ซื้อแต่ละคนเนี่ยเนาะเนาะ
โอ้ผมตั้งให้เองได้
ว่า เออ
อืม
ขี้เมี่ยง
บอกบอกให้เขาไปทั่วทีมนะเจ้านะ
เอาธรรมดาแล้วมันซื้อขี้เมี่ยง ฮะ
เออลอง
เออเอาลูกแก่ๆเลยอ่ะ
กินเลยกินเลยกินโลด
อย่าไปเอาอ้อนแม่มันขม มันฟาด
แต่อย่ากินจนนอนไม่หลับดิจะขยันไม่เลิก ตีสามยังไม่ยอมกลับโอ้อยากจะหางานทำตลอด <laughs>